สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Novel Talk ย่าเจอหน้าพวกเรานะคะทั้งปอยและก็ฟ้าใสนะคะ
Novel Talk
ก็ไม่พ้นการรีวิวนิยายเหมือนเดิม
ค่ะวันนี้พี่ปอยจะเอานิยายเรื่องไหนมารีวิวให้เราฟังคะ
วันนี้ฉันมาแนวแบบโฮโลแกรม
อ่า
เป็นแบบคนแบบเทพๆมีสมองอัจฉริยะ
พระเอกเก่งล้ำอื
Yes
ม
กับนิยายที่มีชื่อว่า The Ultimate สุดยอดนักเรียนสมองอัจฉริยะ
อืม
อ่า
โอเคอันนี้ยายแปลใช่ไหมคะ
เป็นนิยายแปลจีนครับผม
อ๋อโอเคเริ่มเลยอืม
yeah อ่ะมาเข้าเรื่องเลย ก็คือตัวละครของเรื่องเนี้ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งบ้านจนมากแบบจนแบบเก็บขยะนู่นนี่กินอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออ แล้วก็ทีเนี้ยวันหนึ่งก็จับพลัดจับผลูได้ไปคบกับเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งซึ่งเป็นสาวสวยแบบรองหัวหน้าห้องอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืมและอีผู้หญิงคนเนี้ยเป็นตัวท็อปเลยนะ
ค่ะ
ที่แบบว่ามีคนหมายปองมากๆเลยแต่ทว่าพระเอกของเราก็ได้มาครอบครองเพราะว่านั่งติดกัน
ทีเนี้ย
อะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวช้าก่อน
<laughs> เดี๋ยวกูไปนั่งกับคนข้างๆคนที่ชอบว่าเหอะเขาจะชอบกู
<laughs> อะไรประมาณนี้อันนี้คือจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์
เออ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็ปิดเทอมไปใช่ไหมแล้วก็เปิดเทอมมาอีกทีหนึ่ง
อือฮึ ค่ะ
อยู่ๆอ่ะอีผู้หญิงคนเนี้ยก็มาบอกเลิกพระเอกพระเอกของเราชื่อว่าจี้เฟิง
อ่า
ก็มาบอกเลิกว่าแบบ เออเนี่ยเลิกกันเถอะนะพระเอกก็ เออฮัลโหล เรายังรักกันดีนะแต่ว่าทำไมถึงมาบอกเลิกหรออะไรประมาณเนี้ยอืมอีผู้หญิงคนเนี้ยก็บอกว่าแบบคุณมันจนเกินไปเว้ย
เออ ว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เออ คือฉันน่ะกำลังจะเข้ามหาลัยแล้วฉันน่ะก็อยากจะได้ไปอยู่ในมหาลัยที่มันดีๆมีอนาคตที่มันดีๆกว่าเนี้ยเออแล้วดูสภาพแกสิแกแบบเรียนก็ไม่ค่อยเก่งบ้านก็ยังจนอีกแม่ก็เป็นแบบลูกเมียเขาเรียกว่าอะไรแม่ก็เป็นเมียน้อยอ่ะ
เออ อุ้ย อืม
เออเออเป็นเมียนอกสมรสเนาะ
เอออีดอก
เอออะไรประมาณเนี้ย พระเอกก็แบบเอ้าก็ตอนที่เราคบกันอ่ะก็บอกไปแล้วไม่ใช่หรอว่าบ้านฉันจนนะคุณยังรับได้เลยอะไรประมาณเนี้ย
อ้าวก็ตอนนี้กูรับไม่ได้แล้วไงกูอยากรวยกูอยากมีตังค์กูไม่อยากเหนื่อย
อ่าใช่
เออ
<coughs> อีผู้หญิงคนเนี้ยก็บอกว่าคือช่วงปิดเทอมอ่ะฉันอยากให้แกไปเห็นบ้านพี่เขยหรือว่าพี่สะใภ้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละอืม
อืม
แค่ห้องน้ำบ้านเขาอ่ะทำงานเป็นสิบชาติแกก็ยังไม่มีวันแบบสร้างได้เหมือนเขาเลยอะไรประมาณเนี้ย
อุ้ย แรงมากอีอีผู้หญิงปากเจ็บเนาะอืมอืม
<laughs> เออ ใช่ พระเอกก็แบบโอเคทำไม โอเคในเมื่อดูถูกกันแบบเนี้ยก็เลิกกันไปเลยอะไรประมาณเนี้ย อืมแล้วผู้หญิงก็บอกว่าโอเคเมื่อก่อนที่เรานั่งติดกันอะตอนนี้ฉันบอกให้ครูอะย้ายไปแล้วนะแบบหมายถึง
นี่
เขาเรียกอะไรแยก
แยกโต๊ะสลับกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็แหละเออ
นั่งใช่ เออพระเอกก็เสียใจมากเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรักแรกของเขาเนาะ
เออรักแรกเจ็บเสมอ
<laughs>
อ่า
เออ พระเอกก็แบบเสียใจมากๆวันเปิดเทอมวันแรกที่อีผู้หญิงคนเนี้ยบอกเลิกใช่ไหมมันก็ไม่เรียนเลยไม่เรียนต่อเลย มันก็เดินกลับบ้านตึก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 
เดินกลับบ้านด้วยเออเออ
เดินกลับบ้านแล้วก็แบบคิดว่าเอ้ยทำไมถึงมาดูถูกกันขนาดนี้วะทั้งที่แบบความลับสุดยอดของมันอะมัน มันก็เขาเรียกอะไรบอกแค่แกเป็นคนเดียวนะเว้ยที่แม่ฉัน เป็นเมียน้อยหรือว่านู่นนี่อะไรอะไรเงี้ย
มึงก็เอามาด่ากูโปมมาเออ
เออแต่แกก็เอาอันนั้นอะมาจี้ใจดำฉัน
แล้ว
เออทำไมถึง
ไอ้ผู้หญิงเนี่ยคือใจไม่อยู่เลยจริงๆคือจะไปจริงๆอ่ะคือด่าให้มันเลิกกันไปเลยให้มันแตกหักกันไปเลยอ่ะเออ
เออ เออระหว่างที่อ่ะเศร้าๆเดินกลับบ้าน
ค่ะ
มันก็เดินผ่านเหมือนร้านแบบที่เขาขายทีวีแล้วเขาก็จะฉายภาพนู่นนี่ใช่ไหม
ค่ะ
เออและในทีวีนั้นอ่ะมันก็ฉายข่าวข่าวหนึ่งที่น่าจะแบบเกี่ยวกับข่าวนอกโลก
ค่ะ
บอกว่าใน เนบิวล่าหรือว่าเมบิวเอออ่ะจะมีแสงกัมมาแกมมาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
อ๋อเออเออ
<laughs> พุ่งชนเข้ามาที่โลกอืมแต่ถ้าว่าโลกของเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนะอะไรอย่างนี้อืม
อืม
พระเอกก็ได้ยินข่าวนั้นแต่ก็ไม่ได้สนใจ
ค่ะ
แต่หารู้ไหมว่า
ว่า
นอกโลกอ่ะ อีแสงเนี้ยกำลังพุ่งมาจริงๆเออ
เออ เออ
แล้วก็อีก5 หรือ 10วินาทีถัดจากนั้นอ่ะอีแสงเนี่ยแหละมันก็พุ่งเข้าใส่หัวพระเอก
เอาไอ้สัตว์เออ
แบบปึ๊ก พระเอกก็ล้มลงไปที่พื้นใช่ไหม
แล้วระหว่างโดยรอบนี่ไม่ได้เป็นไรใช่ไหมแต่
ไม่ก็คือ
คือมาหาพระเอกคนเดียวปึ้ง
ใช่
อ๋อ
เขาบอกว่ามันเป็นแสงเหมือนแฟลชที่แบบเร็วมากๆอ่ะแบบพึบแล้วก็ทะลุเข้าไปที่หัว
อืม อืมแล้วไงต่ออ่ะ
แบบฉายเข้าไปที่หัวใช่ไหมพระเอกก็ล้มลงแล้วภาพก็ตัดพึบ แล้วก็โผล่มาอีกทีก็คือมาอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ค่ะ
อืมแล้วก็ตามพล็อตละครไทยเลยที่นี่ที่ไหนนะ
อืม เออโอเคกูเข้าใจ
<laughs> เออ
กูเข้าใจมึงดี
เอออืมที่นี่ที่ไหนเหรออะไรเงี้ยอ่า
เออฉันจำอะไรไม่ได้เลยเมื่อคืนฉันเมาเอ
เออ เออ เออ
อ
แล้วมันก็เหลียวไปเหลียวมาอ้าว อ้าวนี่แม่แล้วแม่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างน้อยก็จำแม่ได้
<laughs> แล้วมันก็มองซ้ายมองขวาอ๋อโรงพยาบาลแล้วกูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่ทันได้พูดอะไรแม่ก็ถามว่าแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อาการดีเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเจ็บตรงไหนบ้างนู่นนี่ใช่ไหมแล้วพระเอกของเราอ่ะก็บอกว่าแบบ เออ ผมเกิดอะไรขึ้นหรออะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าหนูอ่ะโดดเรียนแล้วก็เป็นลมแดดไป
เออเออเออ ลมแดด
อ่าใช่เพราะว่า
อืม
บรรยากาศตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ร้อนมากๆสำหรับประเทศนี้อะนะอืม
ค่ะค่ะอ่า
แล้วพระเอกก็แบบ เอาเหรอเอาผมโดดเรียนแล้วแบบเป็นลมแดดเหรออะไรเงี้ยมันก็จำไม่ค่อยได้ใช่ไหมแต่พอได้ยินเขาว่าโดดเรียนเงี้ยมันก็นึกถึงว่าแบบ อ๋อเออทำไมสงสารแม่จังเลยวะในช่วงเวลาที่แบบแย่ที่สุดอะเออก็มีแม่นี่ที่อยู่ข้างๆอะเออแล้วณเวลาที่เขาเรียกว่าอะไร
อืม
เออเดี๋ยวก่อนภาพมันก็ตัดไปที่แม่มันอะทำงานหนักตั้งแต่เด็ก
อืม
เออ
อะย้อนก่อนซึ่งสร้างฉากซึ้งสร้างฉากซึ้งให้
อ๋อย้อนย้อนย้อน <laughs> ช่างฉากชึ้ง
รู้สึกซึ้งกับแม่ เออซึ้งซึ้งเออ
เออแล้วก็ในเรื่องมันก็เล่าย้อนความเดิมกลับไปก็คือแม่ของมันเนี่ยที่อีผู้หญิงคนเมื่อกี้บอกว่าเป็นลูกเมียน้อยใช่ไหม
ค่ะ อืม
ก็คือเหมือนกับว่าท้องก่อนวัยอันควร แล้วก็ถูกพ่อกับแม่อะไล่ออกจากบ้านพ่อรับไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยเป็นผู้หญิงไม่ดีท้องก่อนวัยอันควรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แม่มันก็อุ้มพระเอกอ่ะเอออุ้มท้องพระเอกเนาะแล้วก็เดินล่อนเล่นู่นนี่ เข้ามาในเมืองแล้วก็หาเช้ากินค่ำเก็บเศษขยะกินนู่นนี่แล้วก็เช่าบ้าน
โอ้ย
ราคาถูกๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีรถเข็นเก่าๆคันหนึ่งก็เข็นผักเก็บผักนู่นนี่เขาเรียกอะไรเล็กๆน้อยๆไปขายในตลาดแล้วก็ส่งเสียลูกเรียนใช่ไหม
เก่งนะ
เออส่งเสียพระเอกเรียนแต่พระเอกก็นึกว่าเออแม่กูลำบากขนาดเนี้ยเพื่อที่จะเก็บเงินเล็กๆน้อยๆมาส่งกูเรียนแต่กูก็ดันไปโดดเรียน
อ่ะ คิดได้ก็ดี
เออ
เดี๋ยวเรียนทุกผู้หญิงด่ากูลูกไปน้อย
อะไรประมาณเนี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบโอเคต่อไปเนี้ยผมจะ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรจะไม่เหลวไหลอีกละ
อืม
เออผมจะเป็นลูกที่มีของเอ้ยลูกที่ดีของแม่ให้ได้อะไรประมาณนี้
เออแล้วพรุ่งนี้ก็ร้องไห้ใหม่
อืมแล้ว
<laughs>
ทั้งคู่ก็กอดกัน
เออเหมือนจะจบ happy
แต่
อืมอืม
จังหวะนั้นอีพยาบาลก็เข้ามาเคาะประตูปึ้งปึ้งปึ้ง
อืม
แล้วก็เปิดประตูเข้ามา เป็นพยาบาลร่างอ้วนหน้าตาแบบหยิดเหยียดเพราะว่าสองแม่ลูกคู่เนี้ยเป็นคนที่จนมากๆอารมณ์ประมาณเหนือกว่าขอทานนิดนึง อะ
โอ้ยเอ็นดูมันอ่า
ประมาณนั้น เออ
อ่าอ่า
เอออีพยาบาลก็บอกว่าเนี่ยสิทธิ์รักษา3 วันของคุณอะมันจะหมดลงอีก20 นาทีข้างหน้านี้นะ
โหคิดเป็นนาทีกับกูเลยเหรอ
อ่าใช่รีบเก็บข้าวของแล้วก็ใส่หัวออกไปจากห้องพักได้ละอะไรประมาณเนี้ย
ดูพูดเข้า
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละกูเจอหลายรอบแล้วไอ้พยาบาลแล้วอืม
เออแล้วก็เสร็จปุ๊บแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวลูกฉันเพิ่งฟื้นเมื่อกี้เลยนะแล้วแบบ ยังไม่ดีขึ้นเลยขออยู่ต่ออีกสัก1 ชั่วโมงได้ไหมอะไรเงี้ยพยาบาลก็บอกว่า เฮ้ยนี่มันโรงพยาบาลเขาเรียกว่าอะไรชั้นนำเขาเรียกว่าอะไรโรงพยาบาลในเมืองไม่ใช่ตามชนบทนะที่จะมาขออยู่ต่อได้ไม่ใช่สถานสงเคราะห์นะอะไรประมาณเนี้ย
เออ
เออแล้วก็ ถ้าจะอยู่ต่อก็ให้จ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์ แล้วแม่มันก็คิดว่าแบบ เฮ้ยแต่ลูกกูเพิ่งฟื้นแล้วยังไงต่อดีวะโอเคฉันจ่าย
อุ้ยแล้วตังค์ที่ไหนมาจ่ายอะ
ก็ไม่มีไงแล้วลูกมันก็แบบ
อ๋อ
เดี๋ยวแม่แล้วลูกมันก็บอกว่าโอเคอีก20 นาทีภายใน20 นาทีเนี้ยห้องนี้ยังเป็นของเราสองแม่ลูกอยู่ถูกต้องไหมมันก็พูดกับพยาบาลอย่างนี้
เออ
เออแล้วพยาบาลก็บอกอืมก็ใช่ทำไมเหรอมีปัญหาเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วอีพระเอกก็บอกว่าผมขอสั่งให้คุณอะออกไป
อ่าให้ความเป็นเจ้าของห้องเออ
เออ เอออีก 20พอ20นาทีนี้กูเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยเออ
เออ
แล้วมันก็เถียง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 ไปมา
เออ
จนพระเอกก็ทนไม่ไหวแล้วก็พูดมาอีกครั้งหนึ่งว่าผมขอสั่งให้คุณออกไปอย่างเงี้ยเออ
เออตะโกนเอาโมโห
เออ แล้วพยาบาลก็แบบ เออเออไปไปไปมันก็ออกไป
เออ
อืม จากนั้นทั้งคู่ก็อยู่ต่อแล้วก็พระเอกก็เออแม่ก็ถามว่าเอ้ยเป็นไงบ้างนู่นนี่อะไรใช่ไหม
เออ
แล้วพระเอกก็ว่าเอ้ยผมแข็งแรงดีอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้าเนี้ยร่างกายพระเอกอ่อนแอมากเพราะว่าด้วยความที่ไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอมาตั้งแต่เด็กอะ เออ
อืม
เออ
เวลาเจออะไรนิดหน่อยมันก็เลยล้มเลยไง
อะไรประมาณนี้แต่ทว่าณบัดนาวอะมันเพิ่งฟื้นแต่ทำไมมันกระฉับกระเฉงอย่างนี้วะ
อืมอืมอืม มากกว่าเดิมอีก
ใช่เออ
อืม
ทำไมมันกระฉับกระเฉงดูมีพลังอะไรขนาดนี้วะอะไรเงี้ยมันก็บอกแม่ว่าโอเคเรากลับบ้านกันเถอะ
อ่า
อืมแม่ก็โอเคกลับเก็บข้าวของนู่นนี่แล้วก็ออกจากห้อง เออเสร็จปุ๊บพอออกจากโรงพยาบาลอะพระเอกก็ถามแม่ว่าเดี๋ยวนะ นี่มันผ่านมา3 วันแล้วเหรอแม่ แสดงว่าผมมาขาดเรียนไปตั้ง3 วัน แล้วค่าเทอมที่จ่ายไปก็แพงด้วย
อืม
เออฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปเข้าเรียนต่อเลยแม่กลับบ้านไปเลยนะแล้วแม่ก็บอกว่า
เออ
มึงเพิ่งฟื้นนะลูก
<laughs> พึ่งนะลูกเออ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 
ช้าก่อนมึงเพิ่งฟื้นนะลูกแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
แต่พระเอกก็ว่าไม่ได้แม่ผมจะตั้งใจเรียนผมจะเป็นคนที่ดีสำหรับแม่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออลูกกตัญญูไปอีกอ่า
เออทั้งของเอ้ยทั้งของอ่ะทั้งสองก็กอดกันแล้วก็แยกกันอืมแล้วแม่ก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวตอนเย็นแม่ทำกับข้าวให้นะอะไรก็ว่าไป
อืม อ่า
เสร็จปุ๊บพอเข้าเรียนอะด้วยความที่ก่อนหน้าเนี้ยมันเป็นคนที่เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเว้ยเออแล้วก็แต่พอมาเข้าเรียนในวันเนี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ รู้ฉลาด
วิชาที่ยากๆอะทำไมกูแม่งได้อะ
เอออีแสง
อีพวกฟิสิกส์เอยคณิตเอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไอแสงเหนือแสงเหนือเข้าสมอง
เออ
อืม
จากที่กูต้องอ่านเป็นเดือนๆล่วงหน้าทำไมแบบแป๊บเดียวกูมัน get วะอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มสงสัยว่าทำไมกูฉลาด <laughs> เออ
มันก็เลยคิดว่าโอเคเพื่อที่จะเข้ามาหาลัยดังๆได้อะกูก็มีพอมีเวลาที่จะแบบ เตรียมตัวทั้งหมดอยู่ใช่ไหมเออมันก็เลย
เออ
เก็บเอาหนังสือทุกอย่างนู่นนี่อะเอามาอ่าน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 ในช่วงที่ครูสอนเสร็จแล้วครูออกไป
อืม
พักเบรก10 นาทีมันก็อ่าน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 
อืม
มันก็จำได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
เออสมองมันดีขึ้นเว้ยอืม
อ่าเสร็จปุ๊บมันก็ทีนี้เลิกเรียนนู่นนี่มันก็กลับบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ทักทายแม่กินข้าวอะไรเสร็จมันก็ขึ้นไปนอนใช่ไหม และระหว่างที่มันหลับอะมันก็หลับแล้วอยู่ๆมันก็ เขาเรียกว่าอะไรได้ยินเหมือนเสียงโฮโลแกรมอะแบบตรีดติด
อืม
แล้วก็เป็นเสียง robot พูดกับมัน
อืม
เออว่าแบบคุณคือผู้ถูกเลือกให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรผู้ที่ทำภารกิจแบบลับสุดยอดอะไรอารมณ์ประมาณแบบเป็นนักสืบอะไรเงี้ย
อืม
เออคุณคือผู้ถูกเลือกนะอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบอืมแล้วกูต้องทำอะไรเหรอมันก็แบบพูดตอบโต้กันไปมาเนาะ
เหมือนมีเพื่อนเลยเนาะ
เออใช่
เออ
มันก็แบบ
ไม่เหงา
ฉันต้องทำอะไรต่อเหรออย่างเงี้ยระบบก็บอกว่าเนี่ยคุณจะต้องทำภารกิจถ้าอยากจะมีแบบอนาคตหรือว่าชีวิตที่ดีขึ้นนะคุณต้องทำภารกิจอย่างแรกเลยอ่ะต้องเป็นคนที่ดีกว่าเดิมอย่างเช่นต้องไปหาความรู้เกี่ยวกับไว้พงไหวพริบเอยจะเป็นนักสืบใช่ไหม
อืม อืมอืม
ไว้พงไหวพริบเรื่องมารยาทเรื่องวัฒนธรรมทุกอย่างอ่ะ ที่เป็นความรู้อ่ะคุณจะต้องไปอัพก่อนและถึงจะเป็นนักสืบหรือว่าจะมาทำภารกิจอันนี้ได้อะไรเงี้ย
เฮ้ยน่าสนุกเออมันอาจจะสืบหลายคดี
เออ อ่า
เออหลายอย่าง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากเนี้ยภารกิจที่พระเอกจะได้รับมันจะมีอะไรบ้างแล้วก็พระเอกอ่ะจะฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องไปติดตามอ่านกันนะครับผม
อืม เออสนุกสนุกค่ะอื
Yeah กับนิยายที่มีชื่อว่า
ม
The Ultimate สุดยอดนักเรียนสุดเอ้ยสุดยอดนักเรียนสมองอัจฉริยะนะคะ
เออชื่อเรื่องยาว
Yeah <laughs>
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปอยมากเลยนะคะที่มาสปอยนิยายรับรองว่าสนุกมากต้องลองไปหาอ่านดูเนาะ
ใช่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 
อืมโอเคหาอ่านในเว็บไทโนเวลเลย
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเควันนี้พวกเราสองคนนะคะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วคลิปหน้าเราเอาเรื่องนิยายเรื่องไหนนะคะมารีวิวก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะกับรายการ
สำหรับ
Novel Talk
Novel Talk ขอบคุณค่ะ